ตามตอนแนวทางตัวดีตัวเด็ด มาฝากตอน FC ทุกท่านครับเมื่อนี้ว่าจะไปหาพ่อเซียนเงียบครับ พ่อเซียนเงียบเนาะถ้า FC ที่ติดตามอยู่กะสิ ฮู้จักว่า พ่อเซียนเงียบนี่เป็นเซียนคำนวณครับเซียนคำนวณ ที่สุดยอดมากๆครับผม นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ครับแอดจะมาเว้า มีเรื่องมาเว้าสู่ฟัง นะครับมีเรื่องเล่ามาเว้าสู่ฟัง FC ท่านหนึ่งบินตรงจากเยอรมันครับผม จากเยอรมัน เนาะเพิ่นเป็นคนสุรินทร์ครับมาหาพระอาจารย์เขมรเดินทางมาหาพระอาจารย์เขมรเพิ่นก็ติดต่อผ่านแอดมานี่แหละครับ เนาะหลังจากมาพบพระอาจารย์เขมรลึกลับ เนาะพระอาจารย์เขมรลึกลับ จากสุรินทร์มาที่อุดรธานีครับผมเพิ่นมาคนเดียว หลังจากพบอาจารย์เขมรลึกลับเสร็จครับ กลับไป เพิ่นกับฟ้าวโทรหาแอดครับมือ อีกมือนึงครับ เพิ่นฟ้าวโทรหาแอดเลยนะครับเพิ่นเว้ามีเรื่องเว้าสู่ฟังเนาะ เดี๋ยว เป็นจังไดเดี๋ยวแอด ก็สิค่อยๆเล่าครับผม เอาจากเริ่มต้นเลยครับผม FC ท่านนี้เป็นผู้ยิ่งครับ พี่ปัด เป็นคนจังหวัดสุรินทร์ครับผม เพิ่นเห็นคลิปที่ทางทีมงานนี่แหละครับทางแอดนี่แหละนำเสนอออกไปครับ เพิ่นเป็น FC สายบุญ นะครับ เพิ่น บินตรงมาจากเยอรมันแต่ว่า ตอนที่บินตรงมานั่น บ่ได้ เพิ่นบินตรงมาก่อนหน้านี้แล้วครับ2 เดือน เนาะตอนนั้นน่ะ ยังบ่ได้นำเสนอข่าวของ อาจารย์พระเขมรลึกลับดอกเพิ่นกลับมาพักอยู่บ้านที่สุรินทร์ เพิ่นใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศเยอรมันมาหลายปีแล้วครับจนตั้งรกรากอยู่พุ่น เนาะพอเห็นข่าวพระอาจารย์เขมรลึกลับมีความศรัทธาอย่างแรงกล้าอยากสิร่วมบุญครับ เพิ่นก็เลยโทรหาแอดแล้วก็เดินทางคนเดียวอะครับ ขึ้นรถประจำทางครับ พ่อพี่น้องครับขึ้นรถประจำทาง เดินทางออกตั้งแต่ตี 3เอ้ยบ่แม่นตี 3เดินทางออกจากบ้านตั้งแต่ตี 5นะครับ รถมันกะ เดี๋ยวเพิ่นกะบ่ค่อยบ่ชินเส้นทางครับจะไปจะมาเนาะมาถึงจังหวัดอุดรตอน4 โมงแลงครับ เนี่ยครับการเดินทางโดยคือรถประจำทางกะสิช้าแบบนี้ครับผมแต่เพิ่นมาคนเดียวครับ พี่ปัดเนาะครับ FC เพิ่นเป็นผู้ยิ่งเนาะก็ขึ้นรถประจำทางก็สะดวกขับรถมาเองบ่ไหว มาถึง4 โมงแลงมาถึงอุดรธานี มันค่อนข้างที่จะค่ำมืดแล้วครับมื้อนั้นแอดกะ สิไป เอาเลขที่ อาจจะไปทำพิธีที่ วัดป่าช้าแตกครับ ที่ได้นำเสนอไปแล้วนั่นแหละ ก็เลยบ่ได้พาเพิ่นเข้ามาหาอาจารย์เขมรก็เลยว่าพี่ขอเป็นมื้ออื่นซะเดี๋ยว แจ้งพระอาจารย์ ไว้เฮาเข้าไปตอนเช้า นะครับเฮาเข้าไปตอนเช้า จะสะดวกกว่า เพราะว่าเข้าไปตอนแรกมันก็สิค่ำสิมืดครับโอเคเพิ่นพักอยู่ในอุดร พอตอนเช้าเพิ่นก็เดินทางออกมาที่อำเภอพิบูลรักษ์ครับผมแอดกับพาเพิ่นไปแล้วก็ไปหาอาจารย์เขมรครับ อาจารย์เขมรลึกลับเนาะครับเนาะ ก็ไปนมัสการอาจารย์เขมรลึกลับครับผม เพิ่นก็มาเบิ่งนั่นล่ะว่ามีหม่องไหนที่ว่าพระอาจารย์เพิ่นสิเฮ็ดสิสร้างเนาะ ถ้าเกิดว่า มีกำลังนะครับเพิ่นก็สิมาซอยเฮ็ดซอยสร้างครับ FC สายบุญครับ มีความศรัทธาในเรื่องของการทำบุญอย่างแรงกล้า เนาะ สิแรงกล้าส่ำใดจนเพิ่น เดินทางมาถึงล่ะครับคนคนเดียวโอ้ผมก็บ่อยากเชื่อว่าเพิ่นสิกล้านะครับทั้งเส้นทางก็บ่ชิน เนาะเป็นผู้หญิงโตคนเดียวเดินทางมาหลังจากได้พบพระอาจารย์เขมรแล้ว เพิ่นก็ได้ร่วมทำบุญนั่นแหละ นะครับก็ได้ร่วมทำบุญแล้วก็เบิ่ง ภายในวัดเนาะครับ มานี่ มื้อนั้นก็ผ่านไปด้วยดีนะครับแบบมีการพูดคุยสนทนาธรรมกันแน่บ้างนิดหน่อยนะครับ เพิ่นก็ได้ทีเด็ดไปนำนะครับตัวดีตัวเด็ดย้ำความมั่นใจ ฟังจากปากของอาจารย์เขมรลึกลับโดยตรงครับเพิ่นก็มั่นใจหลายแล้วล่ะ เพิ่นมั่นใจแห้งแล้วนะครับ หลังจากเพิ่นกลับไปครับผม เมื่อ เพิ่นกลับไปฮอดตี 3ครับกลับไปถึงสุรินทร์ตี 3แล้วเพิ่นก็มี ตารางที่จะไปทำบุญถวายเพลต่อ ของเช้าอีกช่วงเช้าอีกมื้อหนึ่งครับ นั่นแหละครับพอข้ามคืนไปอีกมื้อหนึ่งครับผม เพิ่นไปนั่งเบิง คลิป ที่แอดไปถ่ายที่วัดป่าช้าแตก นะครับวัดป่าช้าแตกนะตอนที่ทำพิธีอยู่ในป่าช้านะครับอยู่หน้าต้นตะเคียนใหญ่นะครับ พอเบิ่งคลิปบ่ทันจบครับ ตอนที่เบิ่งคลิปอยู่นี่ล่ะเพิ่นฟ้าวโทรมาเลย เนาะ แต่ว่าผมก็สงสัยอยู่เอ๊ะ พี่กำลังเบิ่งคลิปว่าซั่น ก็ได้ยินเสียงอยู่ดอกครับเว้าอยู่ในคลิปเบิ่งคลิปว่าซั่น ก็ได้ยินเสียงอยู่ดอกครับเว้าอยู่ในคลิปนะจ้อแจ๊จ้อแจ๊ เสียงคลิปน่ะ สงสัยสิเป็นโทรศัพท์คนละเครื่องหรือเปล่าเบิ่งคลิปอยู่เพิ่นก็สามารถโทรมาได้เนาะ อัน ที่คนมีโชคไปน่ะวัดป่าช้าไอ้วัดป่าช้าแตกน่ะที่ไปเอาเลขอยู่ ในผีป่าช้าน่ะว่าซั่นที่ต้นตะเคียนใหญ่น่ะ พี่เห็นเลข ชัดมาเจนมากว่าซั่น ตัวเลขนี่ชัดเจนมากอยู่ที่ต้นตะเคียนครับผม เพิ่นบอกแบบนี้ <coughs> เลขหยังล่ะครับพี่เลขหยังว่าซั่นดอก เพราะว่า เมื่อที่เข้าไปเอาวัดป่าช้าแตกจำได้บ่ครับ วัดป่าช้าแตกนี่งวดที่แล้วเลขธูปเพิ่นแตก405ตรงๆครับผม นะครับส่วนงวดนี้เพิ่นได้428นี่วัดป่าช้าแตกเด้ครับ แล้วก็มีสิมีเลขบักหลอดครับเลขบักหลอดงวดที่แล้วได้3ตัว503ครับมันออก53ครับส่วนงวดนี้ครับเลขบักหลอดได้2ตัวครับ86ครับ กับบ่ฮู้ว่าจะมาหรือบ่มาครับอันนี้แอดกับบ่ฮู้คือกันเนาะ มานี่พี่ปัด พี่เห็นเลขตัวใดอยู่ต้นตะเคียนใหญ่นะผมเบิ่งแล้วเบิ่งอีก คือบ่เห็นตัวเลขเลย เพิ่นบอกว่าตัวเลขชัดอีหลีว่าซั่น พอเฮายกขันไปว่างนะยกขันไปว่างเพิ่นสวดทำพิธีนะ พี่ก็เห็นแล้วตัวเลขนะโตใหญ่เด้ว่าซั่น เลข59ว่าซั่น ปื๊ดว่าซั่นคือมาตรงกันครับพระเขมรลึกลับคักแท้ว่าซั่น เพิ่นบอกว่าขนคิงลุกหยาบๆเลยว่าซั่นว่า โอ้มันก็เป็นแต่ขนคิงลุกอยู่ดอกเนาะ มาหาพระอาจารย์พระเขมรลึกลับก็ได้เลข59เลข2ตัวเลข3ตัวก็ได้302ไป นะครับ เบิ่งคลิปที่แอดไปเอาอยู่ต้นตะเคียนในป่าช้า ตัวเลขโผล่ขึ้นมาที่ต้นตะเคียนนะครับตรงที่มีห้อยแป้ง รูปขาวๆไว้นะครับอยู่บริเวณนั้นล่ะเพิ่นว่า59ว่าซั่น เดี๋ยวพี่จะแคปหน้าจอส่งไปให้เบิ่งว่าซั่น แคปไว้แล้วว่าซั่น แต่ว่าเท่าตอนนี้ยังบ่ทันเห็นอยู่ยังบ่ทันส่งมาให้เบิ่งอยู่ <laughs> ผมก็อยากเห็นคือกันเนาะอยากเห็นอยู่ว่าโผล่ขึ้นมาแบบใดเป็นหยังตอนที่อยู่ในพิธีตอนที่เฮาอยู่ตรงหน้าต้นตะเคียนนี่คือมองบ่เห็นทั้งๆที่พยายามจะมองจะเพ่ง นะครับแต่ พี่ปัด เบิ่งในกล่องครับเบิ่งในคลิปเนี่ยกลับมองเห็นเป็นตัวเลขครับ แต่ว่าอันนี้มันก็คือว่าเนาะครับเนาะ บุญไผบุญมั่นครับผมบุญไผบุญมั่น บางคนเบิ่งเห็นบางคนก็บ่เห็น นะครับ เลขอาจารย์ให้มาบางคนก็มักก็ซื้อบางคนบ่มักก็บ่ซื้อฟังซื่อๆนะครับ อันนี้ก็คือเพิ่นบอกว่า บุญคนบ่ว่าซ้ำกัน ครับผมมันคนเฮาสิบ่รวยพร้อมกันดอกเพิ่นว่าก็น่าจะเป็นแบบนั้นเนาะ หลังจากนี้ยังมีที่เด็ดอีกเด้ครับ คนมีโชคฮู้บ่ว่าซั่น นี่ เพิ่นบอกว่าจำได้บ่ว่าซั่น มื้อที่เฮาเข้าไปวัดกันนะ ที่หมาน้อยมันมาคาบรองเท้าพี่นะว่าซั่น หมาน้อยมาคาบรองเท้าพี่ บาดนี้ คาบสองรอบพุ่นนี่ครับ ตอนแรกเข้าไปในโบสถ์ครับ เข้าไปกราบ ขอพรพระประธานที่อยู่ในโบสถ์ หลังจากนั้นครับ ออกมาหมาน้อยลักเกิบหนีไปแล้วครับผม คาบรองเท้าพี่ปัดจักไปไสไปนำหากันอยู่พักหนึ่ง ก็เอากลับมาได้ครับผม หลังจากนมัสการ กราบขอพรพระในโบสถ์เสร็จก็ขึ้นไปที่กุฏิของอาจารย์เขมรครับผม เพิ่นก็มีหม่อง กุฏิรับรองเนาะครับเนาะ ตรงกุฏิรับรอง เพิ่นรับรองแขก ถอดรองเท้าไว้ มาคาบอีกครับ ข้างเดียวกันครับ มานี่คาบจากกุฏินี่ครับ แล่นเข้าไปไว้ในโบสถ์ครับ เพราะว่าบ่ทันได้ปิดโบสถ์ หมาน้อย บาดนี้ที่เด็ดอยู่ที่ ฮู้บ่ว่าซั่น รองเท้าที่หมาน้อยตัวนั้นคาบว่าบ่ทันได้ปิดโบสถ์ หมาน้อย บาดนี้ที่เด็ดอยู่ที่ ฮู้บ่ว่าซั่น รองเท้าที่หมาน้อยตัวนั้นคาบมื้อนั้นคาบสองเทื่อนะว่าซั่น พี่มาเบิ่งมีเลข 59 ว่าซั่น ขนลุกใหญ่เข้าไปอีกว่าซั่น เอา ก็ว่าจังซั่นเนาะพี่ว่าซั่นดอก <laughs> ผมบ่มีแนวจำเลย เข้าพระลานก็ขายหมดแล้วว่าซั่นดอก เหลือแต่ควายสองตัวนี่ซั่นดอก <laughs> เพิ่นก็ว่า โอ้ย จักว่าซั่น มันคือบังเอิญแท้ จักสิแม่นบ่แม่นคือจังได๋ซั่นนี่ เพิ่นว่าเนาะ อันนี้ยังสิบังเอิญขนาดนี้ว่าซั่น ตอนแรกคาบจากโบสถ์นะครับ มาไว้หน้ากุฏิ พอมาถอดไว้หน้ากุฏิครับ คาบจากหน้ากุฏิวิ่งเข้าไปไว้ในโบสถ์ หมาน้อยมันมาออกลูกไว้ครับ แม่มันมาออกลูกไว้ บัดนี้แม่มันถูกยิงตายแล้วล่ะ บ่ฮู้ว่าผู้ใดยิงเนาะครับ เหลือแต่ลูกมันสองตัว มันก็กำลังแข้วแหลม กำลังคันแข้วคันปากครับ ตอนแรกก็บ่ได้คิดอีหยังดอก พอพี่ปัดมาบอกว่ารองเท้าที่หมาน้อยคาบนะ รองเท้าพี่นะ คาบข้างเดียวกันนะ คาบสองครั้งนะ มีเลข 59 คือกัน คือกันกับตัวเลขที่อาจารย์ให้มา คือกันกับตัวเลขที่มองเห็นอยู่ต้นตะเคียนครับ เอา นี่แหละครับ ลองไปคิดเบิ่งดู ซอยกันพิจารณาครับ ความบังเอิญแบบนี้ หรือว่าเฮาจะคิดมากเกินไป มโนขึ้นมาเอง หรือจังใดนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนจะมองครับผม แอดกะ ที่จริงแอดก็มักอยู่ดอกเลขตัวนี้ มักหลายพร้อม ลอตเตอรี่หังแต่ว่าหาลอตเตอรี่ได้แค่ใบเดียวครับหา9ใบเดียว95ใบเดียวครับ หาได้แค่นั้น เนาะกับ เอ้าถ้า ถึงวางถึงข้าวที่เฮาจะมีโชคมีลาภมันเดี๋ยวมันก็จะมาดอกสนอกเดี๋ยวก็กำลังล่อๆเบิ่งอยู่ว่าช่วงออกไปหาท้ายคลิปนี่จะเจอบ่เนาะ นะครับเอานี่ก็เรื่องเล่าที่พี่ปัดเนาะครับ FC จากเยอรมันครับผมบ้านยูซิลิน ไปตั้งรกรากอยู่ที่เยอรมันนะครับเพิ่นกลับมาพัก เพิ่นว่าน่าจะ3 เดือนครับเดี๋ยวเดือนหน้าเพิ่นก็บินกลับเยอรมันแล้วล่ะ เดือนหน้านี่ล่ะนะครับ เพิ่นมาอยู่ที่ประเทศไทยได้2 เดือนแล้วนี่ก็เรื่องเล่าของเพิ่นนะครับมีเป็น FC สายบุญครับผม มาไกลนะครับดันด้นมา นี่แหละด้วยแรงศรัทธาคนเฮาสามารถเฮ็ดได้ทุกอย่างครับบ่มีความกลัวบ่มีความย้าน นะครับ สำหรับ แนวทางนี้ก็ลองเอาไปเบิ่งกันเนาะครับ แอดก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผมเดี๋ยว